สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแห่งพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2567 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 8:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแห่งพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2567 ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเป็นวันแรก โดยในปีนี้สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีมติขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาระหว่างประเทศแด่สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาแด่สมเด็จพระราชินีเจ็ตชุนเพมาวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานเพื่อเฉลิมพระเกียรติทั้งสองพระองค์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์ยิ่งต่อราชอาณาจักรภูฏานและปวงประชาชาวภูฏานในด้านต่างๆเป็นอเนกอนันต์ ด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่นบนพื้นฐานการพัฒนาอันยั่งยืน ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และกิตติบัตรศาสตราจารย์กิตติคุณแก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวม 11 คน พระราชทานกิตติบัตรรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นกองทุนรัชดาภิเษกสมโภชแก่นักวิจัยจำนวน 3 คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรคณะรัฐศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์คณะแพทยศาสตร์และคณะจิตวิทยาในช่วงเช้าและช่วงบ่ายรวมจำนวน 2,479 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตในวันนี้คงทราบตระหนักดีว่าการศึกษาเล่าเรียนในปัจจุบันมีเครื่องมือมีสิ่งประดิษฐ์ต่างๆช่วยให้เล่าเรียนได้ง่ายรวดเร็ว มีช่องทางที่จะค้นคว้าหาความรู้ได้กว้างขวางมากขึ้น สิ่งประดิษฐ์เช่นคอมพิวเตอร์เดิมใช้เก็บประมวลข้อมูลใช้ค้นคว้าจัดระบบได้สะดวกเป็นประโยชน์แก่ทั้งวงวิชาการและอาชีพโดยทั่วไป ต่อมาเทคโนโลยีก้าวหน้าพัฒนาจึงสามารถเรียบเรียงประมวลความคิดสร้างภาพเสมือนได้ ด้วยเครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆพัฒนาให้ใช้งานได้สะดวกแม่นยำเป็นเครื่องอัตโนมัติไม่ต้องอาศัยมนุษย์คิดหรือคำนวณ การพัฒนาทางวิชาการเทคโนโลยีจึงหนักไปทางพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และเครื่องมือให้ทำการแทนมนุษย์ให้ได้มากหรือเทียบเท่ามนุษย์ การศึกษาเล่าเรียนก็เป็นไปเพื่อใช้สิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องมือเป็นสำคัญ ข้อนี้อาจทำให้การศึกษาวิชาการหลักอ่อนด้อยลงจึงมีข้อคิดข้อควรระวังอยู่บ้าง การพึ่งพาสิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องมืออย่างเต็มที่เป็นเรื่องอันตรายเมื่อระบบหรือเครื่องมือเสียใช้การไม่ได้หากไม่มีความรู้พื้นฐานจะแก้ไขได้ยากยิ่งเป็นเหตุให้ทำการต่างๆไม่ได้ สิ่งประดิษฐ์และเครื่องมือย่อมอาศัยความรู้ที่มีรากฐานวิชาการอย่างลึกซึ้งและถูกต้องนำมาประยุกต์จึงจะเกิดขึ้นได้ บัณฑิตจึงควรใส่ใจวิชาการอันเป็นรากฐานอย่าหวังพึ่งแต่สิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องมือมากจนเกินไป อีกประการหนึ่งสิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องมืออาจจะแม่นยำหรือรวบรวมข้อมูลได้มาก แต่ไม่มีอะไรประกันได้ว่าข้อมูลนั้นๆจะถูกต้องแม่นยำเสมอไป บัดนี้สิ่งประดิษฐ์สามารถสร้างเรื่องสร้างภาพเองได้หากเชื่อข้อมูลทั้งหมดไม่ตรวจสอบหรือไม่มีความรู้ความรอบคอบที่จะตรวจสอบจะเกิดความเสียหายในวงกว้างได้ เกิดการหลอกลวงทางสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นข่าวอยู่เนืองๆหรือเกิดการปลุกปั่นยุยงให้ข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง ทำให้มนุษย์ไม่ได้เป็นผู้ใช้เครื่องมือแต่ถูกเครื่องมือใช้ พึงระลึกอยู่เสมอว่าสิ่งประดิษฐ์และเครื่องมือเป็นเครื่องช่วยให้การศึกษาการทำงานได้รวดเร็วและสะดวกขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ความรู้หรือวิชาการโดยตรง บัณฑิตผู้ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาการมีหน้าที่รับผิดชอบด้านวิชาการและการนำวิชาการไปใช้จึงต้องศึกษาและไม่ละเลยความรู้พื้นฐานก่อนจึงจะใช้สิ่งประดิษฐ์ด้วยเครื่องมือได้ถูกต้องอย่างมีสติตรวจสอบไตร่ตรองไม่ให้เกิดความเสียหาย รวมทั้งต้องเป็นผู้นำทางที่ถูกต้องแก่ผู้ใช้สิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องมือต่างๆด้วย การใช้เครื่องมือสิ่งประดิษฐ์จึงจะมีผลเป็นประโยชน์แก่ตนเองและบ้านเมืองอย่างแท้จริง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปในพิธีถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยครบ108 ปี วันนี้เวลา 7:57 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังวชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิตกรุงเทพมหานครในพิธีถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยครบ108 ปี โดยมีผู้บังคับการและคณะครูวชิราวุธวิทยาลัยเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้มีผู้แทนจากองค์กรต่างๆอาทิมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนามูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา วชิราวุธวิทยาลัยการรถไฟแห่งประเทศไทยและสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยร่วมวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วย เมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงนำผู้เข้าร่วมพิธีขับร้องเพลงชาติไทยจบแล้วประทานพระดำรัส ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2560 กำหนดให้ธงแถบริ้วสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินแก่หรือสีขาบเป็นธงชาติไทยเรียกว่าธงไตรรงค์ เพื่อแสดงถึงเกียรติศักดิ์ของประเทศสยามทัดเทียมอารยประเทศ และสะท้อนถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับประเทศสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ธงไตรรงค์ได้ขึ้นสู่ยอดเสากระโดงเรือเอ็มพายเป็นครั้งแรกซึ่งเป็นพาหนะที่กองทหารอาสาไทยโดยสารไปประเทศฝรั่งเศสเพื่อเข้าร่วมปฏิบัติการรบกับฝ่ายสัมพันธมิตร และเมื่อสิ้นสุดสงครามธงไตรรงค์ได้โบกสะบัดอย่างสง่างามท่ามกลางธงชาติของประเทศผู้ชนะสงคราม เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ประเทศสยามได้รับโอกาสแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมและได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในประเทศผู้ก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาติซึ่งพัฒนามาเป็นองค์การสหประชาชาติในปัจจุบัน สำหรับความหมายของธงไตรรงค์ปรากฏในพระราชนิพนธ์เรื่องเครื่องหมายแห่งไตรรงค์โดยสีแดงหมายถึงชาติและประชาชนสีขาวหมายถึงศาสนาและสีน้ำเงินขาบหมายถึงพระมหากษัตริย์สะท้อนถึงพระราชอุดมการณ์สร้างรัฐชาติสมัยใหม่ ด้วย3สถาบันหลักที่ค้ำจุนและเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยให้มีความสมัครสมานสามัคคี ธงไตรรงค์จึงนับเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของชาติไทยและเป็นอนุสรณ์สำคัญที่ประกาศเกียรติภูมิของไทยในเวทีนานาชาติ อันเป็นพระปรีชาญาณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยแท้ องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ณที่ว่าการอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายชุมพิษเดชะรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ในอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและรายงานการเกิดเหตุอุทกภัย โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติให้หน่วยงานที่รับผิดชอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความร่วมมือเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จากนั้นองคมนตรีมอบสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 37 ชุดแก่เด็กและผู้ปกครองที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอชุมแสง ต่อจากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 2,535 ถุงมอบให้แก่รองผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์ในอำเภอและตัวแทนราษฎรในพื้นที่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเชิญไปแจกจ่ายแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ต่อไป ในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่ตำบลพิกุลทองอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุและประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ประสบอุทกภัยจำนวน 3 ครอบครัว จังหวัดนครสวรรค์ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม 2568 ถึงปัจจุบัน เนื่องจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมต่อเนื่องติดต่อกันจากอิทธิพลพายุวิภา คาจิกิ หนองฟ้า และรากาซา ที่แผ่ปกคลุม ประกอบกับน้ำจากแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน และแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่ม ส่งผลให้เกิดน้ำไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร ถนน สะพาน สิ่งสาธารณประโยชน์ และพื้นที่การเกษตรใน 5 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอชุมแสง อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอโกรกพระอำเภอพยุหคีรี และอำเภอไผ่สาลี รวม 21 ตำบล 147 หมู่บ้าน บ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบ 3,457 หลังคาเรือน ทั้งนี้ทางจังหวัดนครสวรรค์ได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ประสบภัยได้แก่ เครื่องสูบน้ำ รถแบ็คโฮ เรือท้องแบน และกระสอบทราย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงเพื่อให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบเหตุพลุระเบิดในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลบ้านโพอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวที่ประสบเหตุพลุระเบิดเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายพิริยะฉันทดิลกผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุพลุระเบิด ซึ่งเหตุเกิดบริเวณบ้านเลขที่ 212 หมู่ 1 ตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 9 ราย บาดเจ็บ 1 ราย การได้รับเงินสงเคราะห์พระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้จังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุดังกล่าวณวัดโพท่าทรายอำเภอเมืองสุพรรณบุรี และได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนดำเนินการช่วยเหลือเบื้องต้น รวมทั้งวางแผนเยียวยาฟื้นฟูทั้งในระยะเร่งด่วนระยะกลางและระยะยาวต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ดิฉันชลภร นภินธากรสวัสดีค่ะ